เพจทหารชื่อดังช็อกค่ะ เข้าใจแล้วทำไมกองทัพอินโดไม่ขอฝึกร่วมกับกัมพูชา เพียงเพราะท่าจับปืนค่ะ เอาละค่ะ เขมรโชว์ฮาวซะแล้ว เพจทหารชื่อดังช็อกค่ะ เข้าใจแล้วทำไมกองทัพอินโดไม่ขอฝึกร่วมกับกัมพูชา เพียงเพราะท่าจับปืน หวิดทำลั่นใส่กันเองค่ะ จากกรณีความคืบหน้าค่ะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังตึงเครียดนะคะ และมีเหตุปะทะคารมระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชาอยู่เสมอ โดยก่อนหน้านี้ค่ะได้มีการรายงานนะคะว่าฝ่ายความมั่นคงได้จับตากองทัพกัมพูชาขนอาวุธหนักประชิดชายแดน หลังฮุนเซนค่ะสั่งเตรียมพร้อมส่งทหารหน่วยองครักษ์ บี เอช คิว กว่า หนึ่งพัน นายเข้าประจำการพื้นที่ล่วงหน้าค่ะหนึ่งในเหตุผลสำคัญค่ะที่กองทัพยกระดับมาตรการคุมเข้ม สิบห้า ด่านชายแดนไทยกัมพูชา ก็คือตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชาเสริมกำลังทหารและระดมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่องค่ะ จนเริ่มเป็นภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนคนไทยแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้มีการระดมทุนทหารและยุทโธปกรณ์เข้าพื้นที่ชายแดนใกล้จุดพิพาทอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ โดยแหล่งข่าวฝ่ายความมั่นคงค่ะเปิดเผยว่าสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาสั่งการให้ทหารหน่วยองครักษ์ผู้นำ บี เอช คิว จำนวน หนึ่งพัน นาย ซึ่งมีอาวุธที่ทันสมัยที่สุดเข้าประจำการพื้นที่ส่วนหน้าแล้วค่ะ ในขณะที่กระทรวงกลาโหมกัมพูชาขนอาวุธหนักเข้าพื้นที่ต่อเนื่องค่ะ มีทั้งเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องค่ะ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ รถถัง ที ห้าสิบห้า และปืนใหญ่ค่ะโดยอาวุธเหล่านี้ค่ะถูกส่งไปในพื้นที่ชายแดน สาม จุดสำคัญด้วยกัน นั่นก็คือใกล้ๆช่องบกอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ปราสาทตาเมือนทม และปราสาทตาควาย อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทโดนตวน อำเภอกันทรรักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ฝ่ายความมั่นคงค่ะยืนยันกับเรานะคะ ว่าขอให้คนไทยเนี่ยสบายใจได้ อาวุธยุทโธปกรณ์ของไทยนั้นทันสมัย แม่นยำ ประสิทธิภาพสูง และที่สำคัญค่ะ จัดหนักจัดเต็มแน่นอน ถ้าเราถูกรุกรานก่อนค่ะ ล่าสุดทางทหารกัมพูชาค่ะ ได้มีการถ่ายภาพโชว์อาวุธเผยแพร่ลงในโซเชียล หวังข่มขวัญทหารไทย โดยทางเพจ Army Military Force สำรองค่ะ ได้โพสต์ข้อความโดยบอกว่ากองทัพประเทศนี้เขาไม่สอนทหารเรื่องวินัยกับความปลอดภัยกันบ้างเลยเหรอ ว่าอย่าเอานิ้วเข้ากรงไกปืน เมื่อยังไม่ได้ตั้งใจจะยิงค่ะ และนี่ก็เป็นกฎของความปลอดภัยและทักษะขั้นพื้นฐานในการใช้อาวุธปืนเลยนะคะ เพื่อป้องกันการลั่นไกโดยไม่ตั้งใจค่ะ แฮชแท็กทำแต่ละอย่างโคตรไม่มีวินัย ปืนที่ทหารเขมรถือมีอะไรบ้างตามนี้เลยค่ะ ปืนไรเฟิลจู่โจมค่ะ โนริงโก ซี คิว เอ สัญชาติจีนเลียนแบบค่ะ ตระกูล เอ็ม สิบหก ทั้ง เอ็ม สิบหก เอ สอง เอ็ม สิบหก เอ สาม และ เอ็ม สิบหก เอ สี่ ค่ะ ปืนไรเฟิลอัตโนมัติ คิว บี ซี เก้าสิบห้า สัญชาติจีนค่ะ ปืนยิงลูกระเบิดค่ะ โนริงโกค่ะ แอล จี สี่ สี่สิบ มอมอ สัญชาติจีนค่ะ ปืนไรเฟิลจู่โจม Type ห้าสิบหก สัญชาติจีนเลียนแบบ เอ เค สี่สิบเจ็ด ค่ะ ปืนไรเฟิลจู่โจม Type แปดสิบเอ็ด ติดเครื่องยิงลูกระเบิดสัญชาติจีนค่ะ ปืนกลเบาพกพา อาร์ พี ดี สัญชาติสหภาพโซเวียตค่ะ เข้าใจอินโดแล้วค่ะว่าทำไมไล่กลับประเทศ ตอนฝึกกับอินโดก็แบบนี้เลย เอานิ้วเข้ากล่องไกปืนโดยไม่ตั้งใจจะยิง หันปลายกระบอกปืนไปหาครูฝึกค่ะ ไม่เชื่อฟังครูฝึก ไม่มีความอดทนอดกลั้น แล้วแถมยังนินทาครูฝึกอีกนะคะ ทะเลาะกับเพื่อนอินโดก็มาค่ะ ที่สำคัญแอบพกขนมกินและลักเล็กขโมยน้อยนะคะ ต้องบอกเลยว่าพีคกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ส่วนสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ เรามาติดตามในครั้งหน้ากันได้เลยค่ะ